ต้นนี้จะเป็นโคโลคาเซีย Morning Dew นะครับ นี่ Morning Dew ฟอร์มจะสวยครับ อันนี้โดนล่มแล้ว จริงๆก็แดดเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะครับ สวยมาก นี่ ใบด่างดีครับ ออกลูกเนี่ย หน่อใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ โคนด่าง แบบนี้เลย นี่ ใบก็ด่างสวยมากครับ นี่ นี่ครับ Morning Dew ที่สวนก็จะมีต้นแม่หลายต้นหน่อย เพราะว่าชอบส่วนตัว <laughs> นี่ใบใหญ่มากครับ นี่ Morning Dew ครับ ต้นนี้ แบบนี้ครับ มีหน่อทุกต้นเลย ยังไม่ได้แยกเลย ต้นนี้ก็ใบสวย นี่ใบล่าสุด สวยมากนะครับผม นี่ครับ หน่อก็จะเต็มต้นแบบนี้ ด้านหลังเป็นมิลกี้เวย์นะครับ มิลกี้เวย์ตัวนี้เป็นใบกลมครับ มิลกี้เวย์ใบกลม สวยมากครับผม นี่โคนใหญ่ หน่อก็เริ่มแทงอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบลีครับ ต้นนี้ใบรี นี่ ใบรีก็สวยนะครับ ของเราก็แดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ต้นเล็กใบกลมครับ ใบไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าโดนแดดเยอะ นี่ครับ ใบกลมๆจะประมาณนี้ มิลกี้เวย์ก็หน่อสวยครับ ให้หน่อดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหน่อมิลกี้เวย์ที่ขายที่ร้านนะครับ ตัวนี้ประมาณแปดร้อยบาท สวยแล้วก็สูงครับผมแบบนี้ อันนี้เป็นโมจิโต้ โมจิโต้แม่พันธุ์ นี่ครับ มีเยอะเลยโมจิโต้ตอนนี้ เพราะว่าทำมาเยอะ ก้านแดงครับ ใบลายสวยมาก นี่ครับ โมจิโต้ นี่ด่างดีมาก นี่ อันนี้ก็จะด่างน้อยหน่อยครับ แล้วแต่ต้นเลย เพราะว่าปลูกและเลี้ยงแดดเหมือนกัน นี่ นี่ครับ อันนี้มูอิซันไรท์ แต่ว่ายังไม่ออกฟอร์ม ใหญ่อย่างเดียวเลย เพราะว่าเลี้ยงในร่ม เนี่ยครับ สวย ตัวนี้ฟอร์มไม่ใหญ่นะครับ มูอิซันไรท์ นี่ครับ หน่อเยอะมาก นี่ อันนี้ก็เป็นสวน สวนหน้าของเราเองนะครับ ต้นใหญ่ๆนี้เป็น แม็กซิมัสไจเอนเต้ครับ โดนลม อันนี้โตไวมากนะครับ ยังไม่ถึงสองเดือนเลย แต่ใบดูแบบนี้เลย ใบใหญ่มาก ต้นฟอร์มใหญ่มากครับ แม็กซิมัสไจเอนเต้ ฝั่งนี้จะเป็นแก๊ง Electric Blue Gecko เกือบจะทั้งหมดครับ สิบกว่าต้นอยู่ตรงนี้ ยังไม่โตครับ แต่ว่าหน่อเต็มละ หน่อเริ่มใหญ่ โดนหนอนลง พอสมควรเลย <laughs> นี่ครับ Electric Blue Gecko อันนี้ลมดี อันนี้ Black Marble ต้นข้างหลังเป็น Painted นะครับ ฟอร์มสวยมาก นี่ครับ Painted Black Gecko อันนี้เหลืองเชียงราย ออดิบ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งด้านหน้าของสวนเราครับผม นี่เป็น Midnight ครับ เริ่มให้หน่อแล้ว อันนี้ประมาณสองเดือนได้ครับ ไซส์สองเดือนก็ประมาณหนึ่งเมตร อันนี้ให้หน่อแล้วครับ นี่ ตอนเด็กหน่อเขาก็จะยังไม่ดำมากนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าต้นนี้ดำมากนี่ อันนี้เป็น White Lava White Lava ถ้าอยู่ในร่มเนี่ย น่าจะออกช้า อย่างต้นนี้คือต้นเริ่มใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าหน้ายังไม่มาเลย นี่ครับ แกง White Lava ผมก็เลี้ยงผสมอโลด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็โอกิ อันนี้ก็ช้างเหลือง ส่วนตัวนี้เป็นแม็กซิมัสอีกต้นหนึ่งครับ แต่ยังเล็กอยู่ ส่วนต้นนี้เป็น Black Marble Black Marble จริงๆ ทรงสวยมากครับ ใบกำมะหยี่ อันนี้ไซส์กำลังจะให้หน่อ โอ้อันนี้เพิ่มท่อเข้ามาสิบท่อ ก็จะลงหลายตัวพอสมควรครับผม นี่ครับ ลมแรงครับแถวนี้บางปู สมุทรปราการ อืมรถวิ่งตลอดเลยครับ เสียงดังนิดนึง นี่ครับ แต่ช่วงนี้ Milky Way สวย Morning Dew ก็สวย สงสัยฝนตกใส่ วันนี้ประมาณนี้ก่อนครับ